ถ้าเด็กๆ ได้เงินไปโรงเรียนวันละ หนึ่งร้อย บาท จะเอาไปทำอะไรกัน ไปดูกันครับ
ซื้อหนม
ซื้อขนม
เก็บที่ไหนในบ้านเอ่ย
พริกแดงหนู
หนูจะเอาส่วนหนึ่งไปซื้อขนมที่โรงเรียนและก็อุปกรณ์เรียนจากสหกรณ์ ส่วนที่เหลือจะเอาไปฝากที่ธนาคารค่ะ
ซื้อสีซื้อกระเป๋าดินสอ ซื้อยางลบซื้อดินสอ แล้วก็ซื้อซื้อของเล่นได้
เก็บตังค์ซื้อของที่อยากได้ค่ะ
ซื้อขนมกับสมุดค่ะ ซื้อซื้อแค่หนึ่งเดี๋ยวเอาธนาคาร
ให้แม่ไหมคะ
ไม่ให้
เอาไปซื้อขนมแล้วก็น้ำสี่สิบบาทที่เหลือเก็บครับ
จะเอาไปใส่ในกระปุกออมสินของหนูค่ะ ซื้อขนม สามสิบ บาทและที่เหลือเก็บเอาไว้ซื้อเครื่องดนตรีค่ะ
จะเอาเงิน สามสิบ บาทไปเก็บค่ะ อีก ห้าสิบ บาทไปซื้ออาหารที่หนูกินที่โรงเรียนนะคะ เหลืออยู่ ยี่สิบ บาท ซึ่งหนูอาจจะเอาไปซื้อขนม หรือว่าหนูอาจจะเอาเก็บอีกก็ได้ค่ะ ปีหนึ่งหนูก็จะได้เยอะมากๆเลยค่ะ
หนูจะไปฝาก เอส ซี บี